คลินิกบัตรทอง ปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยด้วยโรคหัวใจเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปีนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากค่ะ แต่ว่าทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช ช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายโรคนี้โดยใช้บัตรทองได้ค่ะ ผู้ป่วยด้วยโรคหัวใจทุกชนิดจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีจากแพทย์เฉพาะทางนะคะ ดังนั้นเมื่อคุณมีบัตรทองก็สามารถยื่นความจำนงขอรับบริการได้ที่โรงพยาบาล ซึ่งระบุในบัตรทองค่ะ กรณีมีความจำเป็นต้องส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลเฉพาะทาง สถานพยาบาลประจำตัวของท่านก็จะทำหนังสือส่งตัวท่านเพื่อไปรักษาในโรงพยาบาลเฉพาะทางต่อไปค่ะ บัตรทองเป็นสิทธิ์ของท่านนะคะ ลงทะเบียนบัตรทองไว้เพื่อความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายยามเจ็บป่วยค่ะ